สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะ สบายยามบ่ายเนาะมื้อนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านห้วย มื้อนี้มีโอกาสดีเนาะบ่าวสอน พอดีมาเที่ยวงานบุญนมัสการพระธาตุอิงฮังเนาะ ก็เลยแวะมาลิ้นน้ำอายกับน้องสาวเพิ่นเนาะ อยู่ที่บ้านห้วยเนาะ บรรยากาศบ้านห้วย บ้านของ สาวดรีมเนาะหรือว่าน้องดรีมเนาะ
นี่มาแล้ว
นี่
มาแล้ว
อายกับน้องสาวเพิ่นนั่งอยู่ในเนาะสบายดี
สบายดีไหม สบายดีสบายดีแม่สบายดีก่อน
สบายดี สบายดีบ่ซ้อนสบายดีพี่น้องทุกคนเด้
สบายดีก่อนจังครับ
โดย
อ
สบายดีสบายดีดิแม่
สบายดี
โอ้ลูกชายว่ะ
สบายดียังไงวะเนี่ย
สบายดีป้าลูก
ใส่ป่าฮะ
สบายดียังอีก
ป้าบ่ได้มา
พ่อแม่พี่น้อง
ส่องเจ้าส่องยัง
หนังท็อปที่สวรรค์
ท้องน้องท็อปเนาะ โอ้ตอนนี้ก็ กินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ อาหารการกินของเพิ่น มีแต่แนวแซ่บเนาะ ต้มปลาย้อนบ่
แม่น
ปลาย้อนเนาะปิ้งปลาย้อน
บ้านน้ำคลอง
ลงแมนไปหย่อนไปหลังคอ
ตำบักหุ่ง ข้าวปุ้นเนาะ
ปุ๊บ
อันดี
อันนี้เป็นไผเนี่ยโอ้ คุ้นๆหน้าเนาะ
สบายดีพี่น้อง สาวลาวคนอินดี้พี่น้อง
อันนี้น้องสาวเนาะจากช่อง YouTube เนาะสาวลาวคนอินดี้เนาะ
พาเขาไป ให้กำลังใจด้วยพี่น้อง เขาไป
เออ
ซอยอยู่ซอยดันด้วยพี่น้องเด้อ
เป็นจั่งใดยังมาฮอดพี่
มาหลินน้ำ เอื่อยเพิ่นเนาะเอื่อยเพิ่นเปิดช่องใหม่ก็เลย มาหลินแล้วก็มาปรึกษาหารือกันนี่เนาะพี่น้องมาให้กำลังใจกันนี่แหละ
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ บ่าวสอน อยากขอฝากช่อง YouTube เนาะช่องใหม่ ของน้องสาวกับอ้ายเพิ่นเนาะ ช่องท็อปทินสวรรค์เนาะ จังใดก็ฝากไว้นำ FC ของบ่าวสอนเนาะช่วย ไปกดติดตามหรือว่ากดไลค์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะเป็นช่องน้องใหม่เนาะ เพิ่นเฮ็ดสไตล์แบบ พื้นบ้านเนาะวิถีชีวิตเนาะพี่น้องเอ้ยอยู่ที่บ้านห้วย วันนี้โอกาสดีได้โอกาสดีเนาะบ่าวสอนก็เลย มาแวะลิ้นน้ำเพิ่นเป็นการต่างฝากช่อง เนาะให้แก่ FC เฮาเนาะจังใดก็ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเนาะ ช่องท็อปทินสวรรค์เนาะ อันนี้ครับน้องสาว จากช่องสาวลาวคนอินดี้เนาะอยู่บ้านใกล้กันอันนี้ เพิ่นอยู่บ้านยางสูง Nakhone Kaisone เลยเนาะก็ได้ไปรอบบุญแล้วบ่
ไปแล้วเมื่อคืนนี่
ไปกับไผ
ไปก็มู
ม่วนอยู่บ่
ม่วน
จังใดอันก็ขอผากเนื้อผากตัวให้เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากำลังอันเปิดช่องใหม่ แล้วก็ขอผาก เนื้อผากตัวให้พี่น้องติดตามแน่เนาะชื่อช่องก็คือช่องอันท็อปทินสวรรค์
ช่องน้องใหม่เนาะ อ้ายก็เปิดใหม่พี่น้องจังไดก็
แม่นแล้ว
ไปช่วยติดตาม น้องสาวเพิ่นเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้เด้อฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะทั้งสองสาระคนอินดี้แล้วก็ท็อปทินสะบันแล้วก็ไอ SORN ON TOUR เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสบายดี